ธรรมะที่พากันตั้งใจการสฝนอบรมจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญพวกเรานั้นก็เป็นนักแสวงบุญเพื่อสร้างสมบรมบารมีเุ็นกุศลได้เกิดขึ้นในตนในเบื้องตอน้นคนทำทานการกุศลก็เป็นบุญชนิดหนึ่ง รักษาศีลก็เป็นบุญชนิดหนึ่งเจริญภาวนาฝุกผนอบรมจิตใจให้สงบก็เป็นบุญชนิดหนึ่งใส่สติปัญญาขัดเกากิเลสเพื่อให้หมดจากดวงใจก็เป็นบุญกุศลนันยิ่งใหญ่ที่ทุกคนไปคันหาการนั่งเจริญเมตตาภาวนานั้น ให้พวกเราพากันปลดปล่อยอดีตสิ่งเรื่องราวเป็นอดีตทุกอย่างต้องทิ้งไปหมดละทิ้งไปหมดสิ่งทีพิจานนาคตกด็ดีก็ไม่ให้คำนึงถึงแต่สิ่งนั้นยังไม่มาถึงก็ไม่ต้องคำนึงถึงสิ่งนั้นเรามาพากันนิทิจารณาดูจิตใจของุณเองในปัจจุบันธรรม ธำวมาปัจจุปนาธรรม,มทำทั้งหลายพิจารณาในสิ่งการปัจจุบันเมื่อเราได้ล,ละจากเคหสถานบ้านช่องมาแล้วไม่ต้องกงังวลทำอะไรในสิ่งทั้งหลายเหล่าน,น,นั้นโยวเนกธรรมะออกจากความยุ่งเหยิงจากความขัดข้องจากความกางังวล ออกมาแล้วก็ต้องออกมาแล้วไม่ต้องไปกังวลเนีย่ยทุกคนมีความคิดเห็นจนนั่งแล้วก็ขอให้ทำให้เหมือนอยู่คนเดียวเรานั่งอยู่ที่นี่เหมือนอยู่คนเดียวอย่าไปคิดว่าคนอื่นมานั่งกับเราการเสียสละละความกังวลออกจากตุกคนอื่น แม้จะเป็นเพื่อนสูงก็ดีพ่อแม่ก็ดีลูกหลานญาติวงศ์ตระกูลทั้งหลายก็ตามเราควรที่จะตัดออกไปเหมือนกันเมื่อเราตัดออกไปละออกไปแล้วเราก็เหมือนอยู่คนเดียวเนีย่ยเหมือนอยู่คนเดียวแล้วก็มาดูจิตใจของพวเรา ให้มีสติความระลึกได้แต่สัญญาควารู้ตัวจิตคือความคิดให้รู้ว่าจักจิตของตนเองคิดอยู่ที่ไหนในปัจจุบันนี้คิดอยู่กับตนกับตัวไหมแบบนี้เราจงมาตั้งข้อธรรมกรรมฐานเอาไวา้จาวลมหายใจก็ออกกับพุทธโธอนาปานาสติกรรมาฐาน เพราะว่าถ้าหากไม่มีข้อธรรมกรรมฐานในจิตของตนเองยึดเหนี่ยวอยู่จิตก็ย่อมล่องลอยไปตามกระแสของกิเลสตลอดเหตุฉะนั้นพระพุทธองค์จึงทรงตัดสอนเอาไว้ให้มีข้อธรรมกรรมฐานเพื่อให้จิตใจของพวกเรานั้นยึดเหนี่ยวอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานเกาะอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานจิตนั้นจึงจะมีที่อยู่ที่พัก ที่ยึดเหนี่ยวเอาไว้จิตใจของคนเราเรานี้เนี่ยจะสุดยากเพียงใดก็ตามก็าสามารถที่จะฝุดได้เราทั้งหลายไม่ต้องทอดถอยไม่ต้องอ,งอ่อนเออทอดแค่การสุขผลอบรมใจต้องทำจริงเพราะทำจริงก็จะเห็นของจริงทำเล่นก็ไม่เห็นของจริงไม่เห็นความสงบ การที่เราเสียสละไม่ยุ่งเหยิงกับอะไรนี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญแบบนี้เราควรที่จะนำจิตของพวกเรานั้นเข้ามาไว้กับพ่อธรรมกรรมฐานด้วยกันทุกคนให้จิตของเรายิ่งอยู่กับลมหายใจเข้าออกถ้าเราจะเอาหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอย่างนั้นก็ได้ตามครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านสอนเอาไว้ แนวสอเร็จพระสมาสัมรุมจารนั้นดูตั้งแต่แค่ลมหายใจเขาออกทนเองเอาอะไรมาดูก็คือเอาจิตคือความคิดท่นเองมาดูลมหายใจเขาออกให้เราหายใจให้สบายสบายหายใจให้ปลอดโปร่งหายใจให้ลงลง่งนั่งให้สบายขาขวทับขาซ้ายมีขวทับมีซ้ายกางกายให้ตรงดำรงสติให้มัน่น แล้วหลับตาที่นิจพิจรารณานำจิตทุ่งตนมาไว้กับข้อธรรมกรรมฐานกระลมหายใจเขาออกอย่าให้จิตของเราไปที่ไหนัถ้าจิตของเราออกเฉแลบเราไปภายนอกหรือแวบขอบไปภายนอกก็ดีเราควรที่จะนำจิตของเราคืนมาไว้กับลมหายใจเขาออกที่ลมหายใจเขาออกอยู่ที่จมูกของเรานี้แล้วก็ค่อยทำไปเรื่อยๆอย่างนั้น อย่าไปบังคับจิตของตนเองเกินไปอย่าให้มันอยู่เร็วเกินไปจิตมันก็จะยิ่งดิ้นรนจะเสืยอกระสนยิ่งจะพุ่งต่างเหื่อนั้นบุคคลที่มีความฉลาดในการทำสมาธิพย้อมใกล้สติจำปััญจัของตนนั้นตามดูจิตของตนถ้าจิตออกไปก็ดึงจิตคืนมาคิดอยู่ก็ค้อยทำกรมาาน ทำบ่อยๆอย่างนี้พอมันเคยชินแล้วจิตก็จะอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานกับปมหายใจเขาออกได้หายใจเข้ายาวให้รู้หายใจออกยาวให้รู้หายใจเขาสั้นก็ให้รู้หายใจออกสั้นก็ให้รู้ให้รู้อยู่ที่ลมไม่ไปรู้ที่อื่นนี่หากว่าเรายังไม่เห็นลมสัมผัสก็ตามแต่มันก็ต้องมีอยู่ดีๆลมหายใจเขาออก เราก็ควรนะจิตของเรามาคิดดูจ้องดูลมอยู่แต่หายใจให้สบายสบายเพราะเราอยากสบายเราต้องทำตนเองให้สบายอันนี้ถ้าร่างกายของเรามันเจ็บปวดตรงนั้นตรงนี้บ้างแต่เราก็อย่าไปสนใจเรื่องความเจ็บปวดมาสนใจเอาจิตของเราไว้ก็พารทากรรมฐานดีกว่า เพราะการเจ็บปวดแท่งปวดขานั้นมันไม่เป็นโครคภัยไข้เจ็บอะไรเจ็บหลังเจ็บเอวก็ดีหรือร้อนหรือหนาวมันไม่เป็นโครคภัยไข้เจ็บอะไรแล้วก็อยาไปกังวลกับสิ่งที่มันเจ็บปวดนั้นเวทน,นานั้นวางไว้ตั้งหากเฉยถ้าหากเรามีจิตใจกล้าหาญอย่างนี้ก็จะสามารถฝึกจิตใจของเราได้ง่าย เราควรที่จะพิจารณาดูครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านกำลังนั่งมาทั้งแส่บวชจนถึงเท่าถึงแก่ไม่เห็นขาท่านขาดไปไหบนบางเอวท่านขาดไปไหนไม่เห็นท่านเป็นโรคใครใครเจ็บอะไรมากมายบางท่านบางองค์ยังเดินได้ยุแตแปดสิบเก้าสิบปีท่านก็บำเพ็ญมาแล้วเราก็ควรที่จะนึกถึงท่านอย่างนั้นท่านก็ยังทำได้ แต่พวกเรานี่จะแต่อ่อนแอทอแท้ทำไม,มทำให้จิตใจของเราเช่มชื่นขึ้นมาเราคิดถึงครูบาอาจารย์เช่นนั้นท่านทำได้งี้เราคิดเขียนเช่นนี้เองแล้วก็ควรจะ,จะนำจิตทั้งตนมาไว้กับทอดทำกรรมฐานอย่างนั้นถ้าเราละออกมาแล้วเราไม่มีความกังวลกายริเรกแล้วไม่ต้องทำงานอะไร จิตการวิเวกเราจะฝึกจิตของเราให้สงบเป็นจิตกาวิเวกอยู่ดี๋ยวนี้เป็นหน้าที่ของตนเองจะปฏิบัติถ้ากำเรากำลังยังฝึกผัดอยู่นี้จิตของเรานั้นถ้ามันมีความกังวลกามฉันทะนิวรณ์สิ่งนี้เป็นเรื่องสําคัญถ้ามันอยากเพื่อเพลินท่านก็ให้ชึ้งอสุภกกรรมฐา,าน นิสัยมันเป็นของที่หลอกลวงที่เฉยอย่าไปยุ่งกับถ้าเราพิจารณาอย่างนี้มันก็วางไปถ้ามันมีพยาบาที่วรนเกิดขึ้นมีความอิจฉาพยาบาทคนอื่นเวลานั่งอยู่เราก็ควรที่จะรู้พากันตั้งใจแผ่เมตตาว่าไปพยาบาทอาฆาตจงเรียนเขาทำไมเราก็อยากอยู่สบายเราก็อยากสบายมันก็จะหายจากพยาบาที่วรนเกิดขึ้น ถ God, are, 2, ้าถีนมิทานิวรการห่วงเหงาหานอนเกิดขึ้นเราก็นึกถึงครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์จมาง่วงเหงาหนอนมืนอย่างตนเนี่นึกนอนมานานแล้วรควรที่จะกจิตใจให้ชืนึกถึงครูบาอาจารย์้ึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์เพื่อจิตใจของเราเช่มชืนบานเราจะทําคนดีทําคนสงบมหากเชื่มชืนขึ้นมาแล้วรก็ละ มีวรนั้นทำความดาอันนี้อุตจักกุกจักนีวรถ้ามันเกิดขึ้นจิตใจพุ่งสร้างลำคาญคุมก็ไม่อยู่คิดฉแฉลบไปนโนป่นไปนี่รับไปนโนป่นไปนี่อยู่ทำอย่างไรก็ไม่อยู่นั้นท่านให้พากกันและลึกถึงวรณานนสติกรรมฐานลึกถึงความตายตกัดกั้นจิตพุ่งสร้างเอาไว้ถ้าจิตใจของเราคิดไปอยู่คิดไปโน,นป่นไปนี่อยู่ แล้วก็ควรที่จะพิจารณาว่าจะคิดไปไหนคิดไปไหนก็ตายเหมือนกันนั่นแหละในโลกนี้มันจะคิดขึ้นวายจะทำไมมีเรียกว่าระลึกถึงควมตายเป็นเครื่องสกัดกันการจิตปุ้งสร้างเมื่อมันเห็นแล้วมันไปที่ไหนมันก็ต้องตายเหมือนกันคิดจังหมดหูขึ้นมาก็จะมาอยู่กับข้อธรรมกรรมฐานอย่างเดิมมีภูมิพลังที่กีดกัาความล่งเลสสงสัย ที่กิจานีวรน,นี้เวลานั่งเข้าไปมันจะสงบหรือมันจะมีความสุขหรือแล้วข้อธรรมกรรมฐา,านข้อไหนจริงจะถูกจะหลหรือเราอยากไปกังวลอย่างนั้นเราควรพิจารณ์ควรมีกิกิจฉาของเราออกไปตั้งใจว่าเราเอาข้อธรรมกรรมฐา,านข้อเดียวอารมณ์หายใจเขาออก เราก็ดูลมหายใจเขาออกนั้นไม่ต้องเอาข้อธรรมกรรมฐานข้ออื่นตั้งจิตตั้งใจบำเพ็ญตามข้อธรรมกรรมฐานข้อนี้องค์สมเร็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญอย่างพระพุทธองค์จึงตัด่าเป็นยอดมงกุฎแห่งกรรมาฐานทั้งหลายว่านาปานสติกรรมาฐานนี้้าหากเราฝึกทำลมของเราให้ ผ่อนคลายเบาลงไปเรื่อยๆหายใจเบาๆสบายใช้สติสัมปชัญญะดูจิตของเราเอาจิตของเรามาไว้กับวัตถุมัชฌานหายใจให้สบายสบายไปพอนนี้วันที่ทําทั้งหลายนั้นเราระงับไปแล้วเราปล่อยตามที่เราหาวิธีลักไปแล้วเราก็เลยมาหายใจให้สบายสบาย เมื่อเราหายใจสบายเบาลงไปเรื่อยๆเราก็ดูว่าจิตของเราอยู่ไหมอยู่ก็ทำกรรมฐา,านกับลมหายใจเขาออกไหมถ้าจิตของเรารู้อยู่ว่าลมหายใจเขาออกมีอยู่สักพักมันกันนั้นแหละเรียกว่าจิตเป็นคณิกาสมาธิสงบเพียงนิดในหนอนเฉียบเท่านั้นแล้วจิตก็จะออกจากกรรมฐานไป ถ้าเราทิจนาไปชุดนาไปประคองจิตข้งตนหนึ่งเนื้อลมหายใจเขาออกละเอียดถึงลมหายใจเขาออกมหมดไปเหมือนไม่มีลมหายใจเขาออกเราอยจะไปกลัวตายเพราะจิตลมหายใจของเราละเอียดสุขุมเฉยแต่มันหายใจอยู่แต่มันมองไม่เห็นเมื่อมันมองไม่เห็นลมหายใจเขาออกตรงนี้เราจะเห็นร่างกายของเราเบาสบาย ใจก็เบาขึ้นมาบ้างสบายขึ้นมาบ้างสงบใจก็สงบขึ้นเราจะเห็นชัดเจนนะในระหว่างนี้จิตใจของเราสงบแต่ยังไม่สงบมากเมื่อเราไม่มีลมหายใจเข้าออกแล้วเราต้องควรจะรู้ว่าใจสงบใจสบายใจเบาเอามาตั้งไว้ตรงท่องน้อยวันที่ตรงไหนตรงหน้าอก ตรงไหนมันจะสบายกว่ากันเอาอะไรมาตั้งไว้เอาคนสบายคนเบาสบายมีคนสุขนิดหน่อยตัวนั้นแหละเป็นตัวจิตเพราะว่ามันสุขมันเบานะ่ะตัวนั้นแหละคือจิตแล้วก็มาตั้งไว้ตรงไหน,นคนชันนันในท้องน้อยก็ตั้งท้องน้อยหน้าอกก็ตั้งหน้าอกให้ความรู้สึกนั้นได้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ใช้สติสัมรชัญญน้ประคองจิดเอาไว้ ให้เราประคองจิตของเราเอาไว้ตรงนั้นแหละไม่ให้ไปที่ไหนจิตก็จะส,สงบลึกลงไปนานเราไม่ได้สนใจเรื่องลมเลยเราดูแต่จิตใจของเรากายมันจะเบาสบายไปเรื่อยๆจนจะเหมือนไม่มีกายเกิดขึ้นมันเบามากตรงนี้มันจะมีจิตจิตเกิดขึ้น ธรรมะปิติเนี่ยมันขนลุกขนทองนั่น,นะน,น,ก,น,นกับปีติชน,นิดหนึ่งถ้าทำไมจึงมีปิติเราก็เห็นความเบาความสบายความสุขเกิดขึ้นเองที่จึงมีปิติบางบุคคลน้อยเย็นแป๊บก็ไปในหัวใจปิติบางคนก็น้ำตาไหลบางคนก็กายเบาเหมือนจะลอยไปบนฟ้าอากาศบางคนก็ตัวใหญ่เหมือนจะเต็มห้อง คำพวกทั้งหลายเหล่านี้มีสติอังนั้นแต่มันก็จะไม่เกิดกับพวกเราหมดทุกอย่างเกิดอย่างหนึ่งหรือสองอย่างเท่านั้นแต่ละบุคคลเมื่อีตินั้นสงบระงับไปใจก็เลยมีความสุขรู้อยู่ว่าจิตของเราสงบสอยู่แล้วก็ประคองไว้ที่เดิมจิตสงบสอยู่สบายมีความสุขประคองจิตทั้งตนให้สงบสอยู่นั้นเอง ถ้ามันเกิดแสงสว่างขึ้นมาเนี่ยเป็นสีเหลืองสีแดงก็ดีสีเขียวสีขาวก็ดีมันเกิดขับสนกันอยู่นั้นเราจับึ้นไปดูแสงเรามาดูที่จิตใจของเราอยู่ในอารมณ์อะไรระยะนั้นแสงมันถึงเกิดขึ้นถ้า<ห>เรารู้จักอารมณ์นี้แหละอืมเรากําลัลางยึดอารมณ์นี้เะยอารมณ์นี้อยู่แสงสว่างก็เกิดขึ้นเราต้อง ความคิดของเราอยู่ในอารมณ์นั้นให้แสงสว่างมันเกิดขึ้นมาจ้าชัดเจนแสงสว่างนี้เกิดขึ้นมันจะเห็นภาพต่างๆหรือเห็นนิมิตต่างๆเกิดขึ้นตรงนี้มันตื่นเต้นเราไม่อยากให้ไปยุ่งเหยิงไปเกี่ยวข้องกับแสงสว่างแต่ว่าแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วมันไม่เคยเห็นมันก็ตื่นเต้นมันอยากดูพอเราอยากดูแสงเท่าน,นั้นะ มันก็จะดับไปเพราะจิตของเรานั้นออกจากข้อธรรมกรรมฐานที่เราตั้งเอาไว้มันก็ต้องดับไปมันจึงเ,เกิดเกิดบบดับกัพรพอมาตั้งหลักพิจารณาดูจิตให้สงอบอยู่แสงสว่างมันก็เกิดขึ้นมันก็จะเป็นอย่างนี้แม่จะเห็นถูกต้องชัดเจนเพียงใดก็ตามไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในแสงนั้นเราภาวนาอยาอยากให้พากันเห็นนรกสวรรค์เห็นเบอร์เห็นหวยเห็นนุ่นเห็นนี้อย่าไปคิด คิดแล้วมันก็ไม่เห็นหรอกเพราะถ้าเราสึกจิตใจของเราให้สงบเป็นสมาธิมันจะเกิดขึ้นเองเห็นเองเพราะมันเกิดจากความสงบแสงสว่างทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่มันเกิดจากความนึกคิดเราเองที่เกิดจากจิตใจสงบแสงสว่างนั้นจึงเกิดขึ้นนี่พูดถึงบุคคลที่จะมีแสงสว่าง ส่วนบางบุคคลนั้นไม่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างจิตใจสงบนิ่งสบายเบาสบายทำแม่งจะมีตีติเดี๋ยวมันก็สุขมันก็มีตีติมันก็สุข,ส,ขสลับกันอยู่เราก็ไม่ต้องคิดอยากเห็นอะไรนะ่ะจิตใจของเราสงบอยู่นี่จะประคองจิตใจของตนเองให้อยู่นิ่งสงบน,นานๆนี่สนองสงบอยู่ขั้นกลางนี่เรียกว่าอุปจารสมาธิเกิดขึ้น นั่งไลยแล้วยี่สิบสามสิบนาทีคิดจึงถอยออกจากสมาธิแต่ถอยออกเราก็พยายามที่ประคองจิตใจของเราไม่ให้ถอยออกประคองเอาไว้ให้อยู่ในอารมณ์นั้นเพราะมันอยู่นานๆมันจะสงบลึกลงไปจะสงบลึกลงไปอีกพักหนึ่งมันจะได้ยินเสียงเสียงละเอียดคนพูดเรื่องของเราอยู่ที่ไหนรู้เข้าใจฟังมันเสียงโทรศัพท์ อันนั้นเราก็ไม่อยากให้สนใจเพราะมันอยู่ในความสงบขั้นหนึ่งเราไม่ต้องไปหลงอย่างนั้นเราควรที่จะพากันประครับประคองจิตใจขั้นตนนั้นให้สงบอยู่ในสถานที่ตนเองเอาไว้มันนี้จิตใจสงบมากขึ้นไปจังบางคนเหมือนตกลงไปนี้เหียวบางคนก็วูบลงไปเมือนวูบลงไปเั้งนี้เองมันสงบลงไปลึกร่างกายมันต้องวาง ไม่เหมือนไม่มีกายไม่มีหน้ามีตาไม่มีแขนมีขาระยะนี้เราอย่าลืมตาดูอย่าไปลืมตาดูเราควรที่จะดูจิตของเรานะั้นมันสงบอยู่ในอารมณ์อะไรมันจึงว่างเงียร่างกายเหมือนไม่มีสักสินส่วนเรียกว่ากายเบาเบากายและก็เบาจิตจิตก็สงบเป็นสมาธินิง่งอยู่ ในความสุขและความเบาตร่นั้นเบาตรงนี้สงบตรงนี้เองมันจะสงบนานมันไม่มีปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเที่ยวไม่มีร้อนไม่ีหนาวไม่มีหิวมีกระหายไม่อยากได้อะไรในโลกนี้อยากอยู่สุข,ส,ขสบายที่ว่ากำลังมีความสุขความสงบจิตสงบถึงอัปนาสมาธิแน่นแน่แนมั่นคง ใน,นเงียบเงียบคนแขนนิ่รู้อยู่วันสงบอยู่แต่เนี้นจะมีเสียงแว่วแว่วก็ตามแต่มันดังได้บางน,นิดแต่มันป่าปล่อยวางมารู้แต่จิตใจของตัวเองสงบเป็นสมาธิอยู่ถ้ามันว่างไปหมดเราไม่เห็นอะไรเลยจิตก็ไม่เห็นทีแต่ว่างเปล่าอยู่นั่งโดยอยู่เฉยไม่รับรู้อะไรเลยไม่รู้ว่าจิตอยู่ที่ไหน,น อันนั้นเป็นอัปนาสานฌานนั้นต้องปล่อยให้ว่างเิ่งแต่ความว่างเดูยฌานแต่ว่าเิ่งถ้าอัปนาสมาธิรู้อยู่ว่าจิตของตนเองสงบอยู่ที่ไหนในข้อนี้แหละถ้าหากเราเห็นว่าร่างกายก็ไม่มีมันก็นั่งได้ทนมันไม่เจ็บปวดที่ไหนแล้วเพราะมันวางมันไม่ยึดร่างกายมันไม่ยึดแต่ความสงบสุข จิตก็ยังสงบนิ่งเป็นสมาธิอยู่นี่มันเป็นอย่างนี้การปฏิบัติผู้ปฏิบัติงานการทําทสมาธิแ้ควรที่จะรู้ว่าจิตของเราสงบนิ่งอยู่เหมือนอยู่คนเดียวนะที่แต่ความสุขก็มีปีติแล้วก็มีความสุขหมดทีติมีแต่ความสุขก็ความว่างอยู่ดูร่างกายก็ไม่มีอยู่สุข,ส,ขสบายอยู่อย่างนั้นนี่ว่า รู้อยู่ว่าจิตสงบอยู่กับความสุขจะเป็นเช่นนี้การทําสมาธิตามระดับระดับมาถึงจบเนมันนี้บางบุคคลน,นั้นไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลจิตใจของตนให้สงบระงับเป็นสมาธิได้อย่างนี้กีตจิตปุ้งสร้างลามการรับแต่นั้นไปนี่แหลแต่นั้นไปนี่อยู่ไม่อยู่ก็เทํากรรมฐานบุคคลชนิดนี้ต้องใต ปัญญาอบรมสมาธิสตว่าปัญญาอบรมสมาธินั้นก็คือว่าเราต้องสุกสติสัมปัสัญญาของเรานั้นติดตามดูจิตไม่จิตของเราคิดไปโน่นไปนี่ไม่สงบตามไปมันคิดไปไหนตามไปเพื่อจะไปจับมันมั่งขึ้นมาไว้กับข้อธรรมกรรมฐานจิตมันคิดไปคิดไปเรื่อยๆอยู่ตลอดไม่มีขึ้นสุดมันก็ตามไปอยู่นั้นมันต้องมีที่เกาะของมันมันต้องมีที่ยึด ที่ที่ห่วงที่มีอุปทานยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอ่ามันยึดบานยึดช่องนึกยึดยึดเยื่อยึดยึดคนนึกมันยึดเอาไว้อยู่มันไม่สงบมันพุ่งต้านไปเราจะได้ไล่จิตตามจิตของเราเมื่อไปจิตอะไรมันจะได้ซักไล่ไปถามจิตตูว่าอันนี้เป็นของเธอหรือ,อจะตดปัญญาเขาถามจิตถ้าจิตมันตอบว่าเป็นของเขา แต่จิตปัญญาก็ถามจิตอีกทีว่าถ้าเิดตายไปหนึ่งไปเจับไปได้ด้วยไหมเป็นจิตรถจิตบ้านติดช่องจิตคนก็เหมือนกันอ้าจาคนนั้นไปด้วยกับเราได้ไหมเมื่อเราตายนั่นเราไปไม่ได้ถ้าจิตของเรามันมองอยู่เฉยๆเราก็ดึงมาหาพระธรรมกรมาทานถ้าไม่ยอมมามันก็จติดถุงแตง จะยึดอยู่กับคนอยู่กับของเหล่าน,นั้นซักไล่แต่ถามเมื่อเราตายแล้วเอาไปได้ด้วยไหมสิ่งของทั้งหลายอยู่ในโลกนี่วัตถุเราหามาไว้ที่บ้านทุกสิ่งทุกอย่างหรือคนก็ดีพ่อแม่ผูยญาตาิยายลูกหลานเพื่อนฝูงเมื่อเราตายเราไปได้ด้วยไหมถามจิตลองดูถ้าจิตมันตอบว่าเอาไปด้วยไม่ได้ถ้าเอาไปด้วยไม่ได้มาคิดทําไมเราจะให้สงบอยู่กับความทำกรรมฐานให้มีความสุข เราอยากให้สงบมายุ่งทําไมเพราะทําสมาธิไม่จะยุ่งกับใครเราจะอยู่คนเดียวเรียกว่าสแสวงหาจิตหาความสงบมีการปฏิบัติเมื่อมันยังไม่สงบเมื่อไหร่เราไม่ต้องวุ่นวายแล้วก็ค่อยๆไต่สติปัญญาประครับประคองิใจของตนมเมื่อมันเอาอะไรไปไม่ได้มันก็หยุดนิ่งสงบเป็นมาหาควสงบนะด่าน มีคนจิตต้งสัานรำคาญมันไม่สงบเราอย่าไปวุ่นวายกับข้อาธรรมกรรมฐานนั่นเองเราดูแต่จิตใจของเราว่ามันเสวยอ,อารมณ์สงบจูอินวิธีแก้ไขแบบน,นี้เราทำมันอยู่คนเดียวแล้วเราก็นั่งอยู่คนเดียวเราไม่ยุ่งเหยิงกับใครแล้วยุ่งเหยิงกับงานอะไรแล้วเราอยู่คนเดียวเราฝึกจิตของเรา เรียกว่าทํางานภายในฝึกฝนอบรมจิตใจเรียกว่าทํางานภายในเพื่อจะให้ใจของเราในสงบเป็นสมาธิถ้าจิตของเราสงบนิ่งรู้อยู่ว่ามันนิ่งมันจะเห็นคนสุขชัดเจนเลยอสุขมีสมบัติทั้งหลายมากมายมันก็ไม่สุขเท่าความสงบเนียว่านินลมิตสุขสุขไม่อิงอนิจเพราะเขาสละทั้งคนทั้งวัตถุสมบัติออกหมดแล้วไม่ยุ่งอะไร ใจก็เลยมารับควมสงบที่ไม่ยุ่งอะไรใจมันเบานี่ว่ากายเบาจิตก็เบาเบา,เบากายเบาจิตกายก็เบาไม่หนักไม่ยุ่งจิตก็เบา,ไม,า,ไ,มเบาไม่ยุ่งกับอะไรไม่มีกังวลจิตก็เลยรู้อยู่ว่าตัวเองนิ่งสงบเย็นเป็นอัตนาสมาธิเนี่เน่นมันคงแต่ทุกคนปฏิบัติมาถึงสถานที่นี้แล้ว เราก็ควรที่จะเข้าใจว่าจิตของเรานั้นได้รับอารมณ์อะไรอยู่ในปัจจุบันนั้นจำมาให้ดีจำมาให้เม่ยนยําจะประคองจิตใจของเราอยู่อย่างนั้นแหละให้มันสงบนานๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ะดัสามชัมม่วโมงก็ได้รู้อยู่ว่าจิตสงบอยู่เห็นแต่ความสุขเห็นแต่ความว่างความสุขเท่านั้นเมื่อเห็นเช่นนี้แล้วเราก็ต้องทําบ่อยๆเริ่มต้นตั้งแต่เรานั่งทําสมาธิเรานั่งอย่างไร เราบริกรรมอะไรมันนี้อารมณ์อะไรเกิดขึ้นเป็นนิวรณธรรมข้อไหนเราแก้ได้ด้วยวยิธีไหนเราต้องจำมาให้ดีจิตใจของเราสงบลงไปถึงขั้นนั้นมีอารมณ์อย่างนั้นสงบลงไปถึงประจาระสมาธินานเท่านั้นจิตใจอยู่ในอารมณ์อย่างนั้นแล้วมีแสงสว่า,วา,างก็อารมณ์อย่างนั้นมันจึงมีแสงสว่าง อันนี้เราปล่อยแสงสว่างจิตใจสงบตรงไปแล้วยินเสียงอยู่ในตนสงบอย่างนั้นเ่อวางอารมณ์นี้จิตสงบลงไปถึงอัปปนาสมาธิร่างกายของเรามันว่างอย่างนี้แล้วนี่มีที่เจ็บปวดที่ไหนกล้านั่งได้หลายชั่วโมงไม่เป็นอะไรนั้นต้องควรจําไว้ให้ดีว่าเราวางแบบนี้จิตใจสงบลงไปแบบนี้เป็นขั้นตอนอย่างนี้มีความสุขอย่างนี้มีความเบาอย่างนี้ จิตสงบนิ่งรู้อยู่อย่างนี้จำไว้ให้ดีเราจำไว้ให้ดีอย่างนี้เองเราทำทุกวันทุกวันทำบ่อย,อยให้จิตใจของเราสงบมาถึงสถานที่นี้เรียกว่าจบสมถะกรรมฐานการสุกฝนอบรมจิตใจแล้วต้องทำทุกวันทุกวันให้จิตสงบทุกวันทุกวันเป็นวัสีเมื่อทำบ่อยๆให้จิตสงบบ่อยๆนี่เพื่อถึงบุคคลที่ฝึกง่ายจะเป็นอย่างนี้ ึือทำสมาธิจิตจจสงบเป็นสมาธิอย่างนี้ได้ง่ายพวกเราทั้งหลายอยากให้ตนเองมีความสุขก็ต้องพยายามในความภาคเพียนพยายามทำวันไหนก็เริ่มต้นอย่างเดิมจิตวางอย่างเดิมจิตใจก็สงบทางเดิมให้มันอยู่อย่างนี้ก่อนแล้มันสงบแนบแน่นก่อนจนเราชินในการเข้าการออกสมาธิเป็นชำนาญแล้วจบ สมาธากรมธาธนี่ยจิตนิ่งสงบรู้อยู่ว่าจิตสงบนิ่งอยู่ตลอดไม่ยุ่งกับอะไรนะต่อไปเราจะได้เรียนวิปัสนากรรมธาธนเป็นด้านลำเลียงด้วยปัญญาโดยเฉพาะเพื่อหาวิธีละกิเลสต่ตอไปนั่นวิธีการทำสมาธินี้ฉะนั้นเมื่อทุกคนได้ยินได้ฟังแล้วการฝึกทำสมาธิวันนี้ก็ขอให้ภาคณตั้งใจ ตั้งแต่เรื่องต้นใส่สติปัญญาทื้นตนนั้นประคับประคองจิตใจทื้นตน,น,นไม่ให้มันมีจากพ่อธรรมกรรมฐานค่อยๆเป็นค่อยๆไปจิตใจก็จสงบจนไปถึงหลังได้กล่าวมานั้นแล้ว,ลวเราก็จึงพากันเข้าวิปัสสนากรรมฐา,านนำเลี้ยงด้วยปัญญาต่อไปในวันนี้ก็จะแนะนำสั่งสอนให้เพียงเริ่มต้นทำสมาธิจนถึงจิตใจสงบ ระงับเป็นอัปตนาสมาธิอยากอย่างแน่นแน่นมันคงอย่างแค่นี้แต่นี้ต่อไปกราก็ให้ใจสติสมัมปสัญญาดูจิตทุ่นต่อไปจนถึงเวลา